มา ตามปอตา
ครับ อิ่มยังครับ
อืมอร่อยไหมลูก อร่อยไหม ตื่นขึ้นมาทำไม ไม่ใส่แพมเพิร์สไม่ไม่กล้าฉี่ชี้เหรอลูก ไม่ใส่แพมเพิร์สไม่กล้าฉี่ชี้เลย
ที่ไปดูนั่น
หืมผีเป็ดอยู่นั่นยังไง ไม่มีหรอก
แตงโมหนุนแตงโมในตู้เย็นด้วย
หืม
ที่ไปออกมา
ครับ โอ้เก่งจัง กินเยอะเลย
อร่อยไหม
อร่อยไหมครับ
อร่อยไหม อร่อยไหม อร่อยไหมลูก อร่อยไหมครับ
ต่อไป
อืม
เอา
เอา
ไม่อร่อยแล้วกินทำไม ฮัลโหล
<laughs> ไม่อร่อยแล้วจะกินทำไม
เอา อู้ตกตก
อร่อยหรือเปล่า
เดี๋ยวเอาไว้นั่นแหละเดี๋ยวแม่ไปเก็บ
อร่อยหรือเปล่าบอกก่อน
ไม่ต้องไปเดี๋ยวแม่เก็บ
อร่อยไหมลูก เอา
หนูชอบกินเหรอ กินเส้นเหรอโอ้ย
อร่อยไหม
เอาลูกอ่ะ เอาสลอนไปนะ เนี่ยนะเนี่ยนะ อยากหยองไหมครับ อืม ซดน้ำอีกนะ น้ำ
เสียงอะไรเนี่ย
หืม
ช่างช่างเนี่ย
เสียงอะไรเนี่ย
เสียงอะไรลูก
ใครร้องเพลงเหรอลูก
ช่าง ช่างเนี่ยช่างที่เปียก
ว้าย
หืม
เสียงผีเปรตน่ากลัว มันร้องยังไงเสียงผีเปรต
อุ้ย
เอา
เอา ได้ยินในไหน ในหูเหรอ อ่ะอ้ำอ้ำก่อน
เข้าไปในสมองเลยเตะ
เอา
ชีวิตอยู่เนี่ย ลงวีดออกมานี่สิ
อ๋อร้องวีดเลยเหรอลูก
รู้เสียงอะไรพี่เบส
อืม
อยู่ไหนแม่ไม่ได้ยินเลยคนนะคนนะคนนะเป็นหูไป
กลัวเลย
เอาอิ่มยัง เอาไม่อิ่มก็อ้ำ
อ้าปาก
โอ้ โอ้ เออ
เอา
เออ
จะเป็น
โอ้
เอาอิ่มไหมนี่ กินอีกไหมครับ
ที่อีกครับ
กินอีกครับก็อ้ำดิลูก
กินปลาหน่อย
กินป้าหน่อย